สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับคลิปนี้แหมบางท่านบอกว่าเฮ้ยพระองค์นี้เป็นพระลึกลับหรือเปล่า <laughs> นะครับผมจริงๆแล้วไม่ลึกลับครับนะครับผมจริงๆแล้วมีประวัติการสร้างที่แน่นอนด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่า พระองค์นี้ให้สังเกตที่เนื้อครับเนื้อครับนะครับเนื้อจะไม่เหมือนกับ หรือว่ามีการสร้างน้อยแล้วก็ไม่เหมือนกับเนื้อหลักที่แบบว่า ทุกคนจะรู้จักนะครับผมแต่เนื้อเนี่ยแยกออกมาแล้วก็หายากมากแล้วองค์นี้อยากจะบอกว่าเป็นพระที่สวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับผม ครับก่อนอื่นขออนุญาตวัดก่อนเนาะเดี๋ยวจะลืมนะครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตรนะครับและสูง เพียง 2.2 เซนติเมตรนะครับองค์กระทัดรัดนะครับขนาด ต้องเรียกว่าเล็บมือนะขนาดเล็บมือนะครับผมเล็กกว่าของวัดเงินเล็กกว่าของวัดกู่วัดเงินคลองเตยหน่อยหนึ่งนะครับผม ครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไม่บอกสักทีหลวงพ่ออะไรวัดอะไรครับพระองค์นี้คือพระนะครับผม ของท่าน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์นะครับผม แห่งวัดอัมพวานะครับแห่งวัดอัมพวานะครับผมแปลกไหมครับแปลกหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพระของท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์เนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับแต่องค์นี้สร้างไว้น้อยมากนะครับมี พิมพ์มีเพียงไม่กี่พิมพ์นะครับที่เป็นเนื้อดินนะครับลองเข้าไปหาดูในวิกิพีเดียหรือใน Google ค้นหาดูได้นะครับผมหนึ่งในพิมพ์นั้นที่หายากนะครับก็คือองค์นี้ สมมุติว่าพระของท่านสร้างอยู่ประมาณ 30-50 พิมพ์นะครับผมนะครับสร้างถึง 30-50 พิมพ์นั่น นะครับ มีไม่เกิน10พิมพ์มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดอาจจะถึงแค่ 7-8 พิมพ์หรือ9พิมพ์เนี่ยนะครับถ้าผมอ่านแล้วก็จำไม่ได้นะคร่าวๆเนาะนะครับที่เป็นเนื้อดิน นะครับและองค์นี้พิมพ์นี้เป็นหนึ่งในพระนะครับเพียงไม่กี่พิมพ์นะครับไม่กี่องค์ด้วยซ้ำที่เป็นเนื้อดิน หายากมากครับนะครับพบน้อยเจอยากมากแม้แต่องค์เนี้ยก็ยังมีเนื้อผงน้ำมันนะครับยังมีเนื้อผงน้ำมันซึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์นะครับผม พระสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์เป็นใครนะครับเป็นใครนะครับผมเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับผมต้องเรียกว่า เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดอรุณนะครับผมแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่กู่วัดอัมพวาไม่ใช่กู่เสียนะเรียกว่าอยู่ที่วัดอัมพวาฝั่งธนนะครับผมเขตบางกอกน้อยนะครับผม ในช่องแบ่งเก็บเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสักอีก2องค์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านลอง พิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับผมแล้วก็ นะครับพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บใน YouTube นะครับผมและรายการแต่ละรายการใน YouTube ก็จะปรากฏขึ้นมาของช่องแบ่งเก็บนะครับผมแล้วท่านไล่ดูได้นะครับจะมีพิมพ์ผ้าปิดตานะครับจะมีพิมพ์แหมจำไม่ได้ต้องลองเข้าไปดูนะลองเข้าไปค้นหาดูนะครับในช่องแบ่งกันเก็บ พิมพ์คำว่าแบ่งเก็บใน YouTube นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงรายละเอียดองค์นี้ก่อนนะครับผมนะครับองค์นี้เราจะเรียกกันว่าพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ เขาจะเรียกกันว่าพิมพ์หลวงพ่อโตมีเนื้อผงน้ำมันนะครับต้องบอกว่าอมน้ำมันหรือเนื้อผงน้ำมันนะครับผมนะครับ แล้วก็มีเนื้อดิน นะครับมีเนื้อดินอย่างองค์นี้เป็นต้นหายากมากๆครับ นะครับตอนแรกไม่มีใครรู้จักสักเท่าไหร่แต่พอเข้าไปดูในวิกิพีเดียหรือว่า Google พิมพ์เข้าไปคำว่า พิมพ์เข้าไปว่า กรุวัดอัมพวาพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอเนื้อดินนะครับเนื้อดินมีครับหาดีๆก็มีครับเพราะว่ามันมีน้อยไงสร้างน้อยมากนะครับเจอน้อยพบน้อยแล้วองค์นี้ สวยมากๆนะครับผม ขอเท้าความนิดนึงนะครับเท้าความนิดนึงนะครับเท้าความถึงพระสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์ว่ากันว่าท่านอยู่ในยุคสมัยยุคปลายท่านสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมแล้วก็ได้สร้างพระนะครับผม ได้สร้างพระไว้เนี่ยครับในชุดของวัดกู่วัดอัมพวากู่อัมพวาเนี่ยนะครับผมนะครับหรือว่ากู่วัดอัมพวาเนี่ยสร้างไว้เมื่อปี245กว่านะครับสร้างไว้ปี245กว่านะครับผมแล้วก็ สร้างในสมัยตอนที่ท่านมาพำนักนะครับมาเป็นรับเป็นเจ้าวาดแล้วนะครับที่กู่วัดที่วัดอัมพวานะครับผมก็สร้างนะครับ สร้างก็สร้างเก็บสร้างแจกด้วยอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็ กระทั่งกู่มาแตกแต่เดี๋ยวต้องขอวงเล็บไปกว้างๆนิดหนึ่งว่ากรุที่ว่านี้ไม่ได้เป็นกู่ดินกู่น้ำนะครับเป็นกู่อาจจะใต้ฐานโบสถ์หรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นกู่แห้งซึ่งแทบจะไม่เรียกว่ากู่ยังได้เลยนะครับผมเรียกว่า ซุกในใต้พระประธานหรือว่าใต้โบสถ์อะไรเงี้ยนะครับผมเปรียบเทียบนะเป็นที่แห้งซึ่งไม่มีคราบกู่นะครับผมนะครับจะมีแต่คราบเก่านะครับคราบความเก่าแต่ไม่มีคราบกู่เนื้อผงอมน้ำมันก็เถอะเป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ยก็จะขึ้นไขนะครับสวยๆก็จะขึ้นไขหรือว่าเงาเงาวาวๆสวยๆแต่ดูความเก่ารู้นะครับผมโอเค ทีนี้ ไปค้นพบเจอนะครับตอนเมื่อสมัยปี 8485 ซึ่งอยู่ในยุคสงครามอินโดจีนพอดี นะครับ พระกุวัดอัมพวานะครับผมซึ่งสร้างโดยพระท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์ก็ได้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือได้นำไปใช้ในยุคอินโดจีนนะครับพอดีเลยในปี 84 85 พอดี ใช้แล้วเกิดโอ้โหอภินิหารมากมายครับที่เขาเรียกว่าทหารผีก็หนึ่งในนั้นก็ อันนี้ก็คือของท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านขัวตาหนูนะครับขัวตาหนูแห่งวัดโพท่าเตียนนะครับผมแล้วก็ รุ่นอินโดจีนนะครับชินราชรุ่นอินโดจีนและอีกหลายรุ่นที่เป็นรุ่นอินโดจีนไม่ว่าแม้แต่เป็นของ ท่านหลวงพ่อสุพจน์แห่งวัดสุทัศน์ก็นำไปใช้นะครับเอาไปแจกจ่ายให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารหาญนะครับและประชาชน รอดครับรอดตายกันเกือบหมดอ่ะไม่ใช่เกือบหมดอ่ะหมดทั้งหมดแล้วแหละนะครับแล้วก็เป็นที่โด่งดังมานะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอวกกลับมาที่สมเด็จพระครูสาจาริเป็นใคร ถ้าเข้าไปอ่านประวัติเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหน่าเก็บมากนะครับผมท่านเป็นอาจารย์นะครับผมเอาคร่าวๆนะเอานะครับเอาคร่าวๆนะเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกระพร้อมซึ่งเหรียญติดเป็นจะเหรียญไปแล้วนะครับเหรียญของท่านหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญเป็นล้านนะครับผม และยังเป็นอาจารย์ของหลวงปู่นาคท่านหลวงปู่นาควัดอรุณนะครับผมนะครับที่ดังเรื่องเครื่องรางนะครับแล้วก็ พระกริ่งนะครับเป็นแสนเป็นล้านเหมือนกันนะครับอีกรูปหนึ่งเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นอาจารย์นะครับผมของหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลน นะครับหรือวัดบพิตรพิมุกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เอาผ้าปิดตาก็เป็นล้านแล้วอะนะครับผมรูปเหรียญเหรียญรูปเหมือนของท่านก็เป็นล้านนะครับผมนะครับแม้แต่หลวงปู่เสงวัดกัลยาช่วงปลายๆเนี่ยท่านยัง ไปเรียนจากท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์เลยนะครับผมเอาคร่าวๆแค่นี้นะครับฟังดูน่าเก็บมากเลขอย่างหนึ่งองค์นี้ไม่แพง องค์นี้ผมบอกได้เลยว่าไม่แพง ถ้าใครคิดว่าแพงผ่านได้เลยพระหายากๆเนื้อผงน้ำมันเล่นกัน 3,000 5,000 เนื้อดินหายากกว่าเนื้อดินมีน้อยกว่าแล้วสร้างน้อยกว่าแล้วเนื้อดินตรงเนี้ย มีการจุ่มลักน้ำเกลี้ยงด้วยนะครับ ผมดูแล้วเป็นการจุ่มไม่ใช่เป็นทานะครับเป็นการจุ่มลักน้ำเกลี้ยงนะครับสวยมากครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับผมตรงนี้สวยมาก เอาไป 3,000 บาท กับพระที่แบบโอ้โหน่าเก็บน่าใช้แล้วหายากมากๆ แถมองค์นี้ยังสวยมากๆ 3,000 บาทครับนะครับท่านคิดว่าแพงไหมถ้าแพงผ่านเลยครับนะครับดูไม่ดีดูไม่ใช่ดูไม่เฮ้ยไม่ชัวร์ไม่ต้องเอาครับนะครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูภาพผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับแล้ว 3,000 บาทเนี่ยนะครับผม section แรกด้วยนะ บอกไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนนะครับผมเพราะว่าพระหายากส่วนใหญ่ถ้าเราพูดถึงกู่วัดอัมพวาเนี่ยเราจะนึกถึงเนื้อผงน้ำมัน พอพูดถึงเนื้อดินปุ๊บโอ้โหแต่ละคนจะบอกว่าโหเนื้อดินไม่ค่อยเจอหายากไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอเนี่ยคือหลักการนะครับผม องค์นี้ 3,000 บาทแล้วสวยขนาดนี้นะครับผมนะครับ ใครไม่เอาผมถือว่าพลาดนะครับนึกถึงพุทธคุณครับโอ้โหแค่พุทธคุณก็ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนหลวงปู่นาควัดอรุณหลวงปู่เสงวัดกัลยาลองคิดดู น่าเก็บไหมล่ะ ลองไปหาข้อมูลดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องรีบมาเอา 3,000 บาทขออนุญาตลูกค้าใหม่นะครับผมขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมนะครับส่วนลูกค้าเก่าก็เช่นเคยครับ 10% นะครับผม แล้วก็ องค์นี้ต้องขออนุญาตด้วยนะว่าอาจจะนะครับถ้าเลย section ไปเลย1 เดือนไปอะไรยังอยู่ อาจจะขออนุญาตเก็บเลยนะครับหรืออาจจะ up ราคาเป็น 5-6 พันนะครับ ถ้าเก็บก็คือขออนุญาต ไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบนะขออนุญาต ไม่แจ้งให้ทราบเก็บก็ได้ก็เก็บเมื่อนั้นแหละนะครับผมเพราะภาพนี้สวยมากแล้วหายากมาผมพลิกให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ดูนะครับกระทัดรัดด้วยน่าใช้มากๆเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยสร้างไว้ปี5กว่านะ245กว่า เก่าครับเก่ามากแล้วองค์พระสวยมาก นะครับแต่ส่องปุ๊บจะมีความเก่าให้เห็นเลยให้ความแห้งให้เห็นก่อนเลยนะครับองค์เล็กด้วยนะครับกระทัดรัดน่าใช้นะครับสุภาพสตรีก็ไม่ควรพลาด นะครับผมนะครับ อ่ะ 3,000 บาทรวมส่ง EMS หรือเคอรี่ให้ด่วนๆนะครับผมใครต้องการรีบๆเลยครับเพราะผมมีองค์เดียวนะครับมีอยู่องค์เดียวเอาได้รีบเอาครับ 3,000 บาทรวมส่ง EMS นะครับผมใครต้องการก็รีบแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ย้ำ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนและต้องเชื่อมือเชื่อใจเท่านั้นนะ โอเคนะครับผมเป็นเข้าใจนะแสดงเจตจำนงเลยครับว่าท่านต้องการเช่าพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับและเชื่อมือเชื่อใจก็แคปหน้าจอครับเข้ามาที่ ID Line นี่แหละครับ 0846786958 ย้ำ 0846786958 ครับผม มาส่องเนื้อพระกันหน่อยนะครับผมปุ๊บ สวยมากองค์นี้บอกได้เลยเก็บได้เก็บเลย นะครับ พระเป็นร้อยปีนะองค์เนี้ย เห็นอย่างเงี้ยเป็นร้อยปีนะครับน่าจะมีส่วนผสมผงด้วยนะองค์เนี้ย นะครับนอกจากลักน้ำเกลี้ยงแล้วนะจุ่มลักน้ำเกลี้ยงแล้วยังมีผสมผงอีกนะครับผม เพียงแต่ไม่ใช่เป็นผงน้ำมันนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอแต่ผงน้ำมัน นะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับคนที่เล่นน่ะจะรู้เลยว่าเฮ้ยเนื้อดินพบน้อยเจอน้อยมากสร้างน้อยมาก ใครเจอก็เก็บหมดอ่ะผมบอกให้เลยนะครับผมท่านที่เล่น สายฝั่งธนสายเนื้อผงสายกรุวัดอัมพวานะครับผม เก็บได้เก็บครับนะครับผม คิดดูลูกศิษย์ดังขนาดไหนนะครับและอาจารย์จะเก่งไหมล่ะนะครับถามว่าท่านเก่งทางไหนทางด้านตะกรุดแล้วก็ทางด้านเกี่ยวกับ เปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นมิตรนะครับ คือห้อยๆไปนะจากคนเกลียดกันนะกลายเป็นคนรักกันชอบกันนะครับผมแล้วก็ไม่เกลียดกันเลยนะครับผมท่านเก่งมากทางด้านนี้ นะครับลองห้อยดูนะแคล้วคลาดแน่นอนและเรื่องแคล้วคลาดเป็นไง ก็คิดดูว่าสงครามอินโดจีนน่ะ ล่อตายกันหมดอะนะครับผมแขวนของท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์แห่งกรุวัดอัมพวาแห่งวัดอัมพวาเนี่ยล่อตายหมดอะเอาแค่นี้ก็แล้วกัน อ่ะเอาได้เอาเก็บได้เก็บนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มันจะดานคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะอย่าลังเลใจเชื่อผมเดี๋ยวหายสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ